สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับธัญ์เด็กพิเศษถอดรหัส แบบนี้เป็นประจำทุกเดือนค่ะ กับถอดรหัสดวงรายเดือนธันวาคม 2563 นี้ค่ะ ถ้างั้นเข้าเรื่องกับคนเกิดวันศุกร์กันเลยค่ะ การงานในเดือนธันวาคม 63 นี้ของคนเกิดวันศุกร์ อาจมีอารมณ์เบื่อหน่ายกับงานที่ทำเดิมๆ อยากเปลี่ยนงานใหม่ หรือจะมีปัญหาในการทำงานติดขัดไม่ราบรื่น หรืออาจโดนแทงข้างหลัง ควรใจเย็นหรือหางานเก่า มาเสริม เพิ่มเติมไปก่อนจะช่วยให้ผ่อนคลายได้นะคะ การเงินในเดือนธันวาคมนี้ก็จะขยันจับจ่ายซื้อ บ่อย มีเรื่องให้ซื้อช้อปปิ้งเยอะมาก มักตามใจตัวเองและคนรอบข้างในการชิมช็อปใช้ตลอด แต่ควรจัดสรรเงินไว้บ้างค่ะ และไม่ควรใจอ่อนให้ใครหยิบยืม เงินนะคะ หรือการร่วมลงทุนควรไตร่ตรองให้มากหน่อยนะคะ ต่อความรักในเดือนนี้จะสดใส สดชื่นต่อกัน อาจมีข่าวดีงานวิวาห์หรือมีสมาชิกเพิ่มในครอบครัวเข้ามา ส่วนคนโสดได้เจอคนถูกใจ อาจเป็นผู้ใหญ่กว่า หรือเป็นคนที่ มีนิสัยเป็นผู้ใหญ่เกินอายุก็ได้ค่ะ และมีโอกาสสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ ด้านสุขภาพควรระวังในเรื่อง ระบบน้ำในร่างกาย การไหลเวียนของเลือด การปวดหัว ความเครียดเป็นต้นค่ะ
จบแล้วค่ะ ถ้ามีคำถามหรือติชม สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ปลอแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ